มาครับวันนี้มีสี่เมนูหลักนะครับ เมนูแรกเลยครับ หมึกไข่ต้มหวานตาลโตนดครับจานนี้ดู ตัวใหญ่ไข่แน่นๆครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ จ้อปูครับจ้อปูดูลูกใหญ่มาก เนื้อแน่นๆเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ เมนูต่อไปเลยครับ ปูก้อนผัดผงกะหรี่ ปูก้อนไซส์จัมโบ้แบบนี้เลยนะครับเต็มจานแบบนี้เลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบครับ ลูกค้ามาสามท่านสั่งข้าวผัดปูครับขนาดกลาง เนื้อปูเต็มจานนะครับ จานนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผม แวะมาได้นะครับบ้านปูเป็นสองสาขาแหลมผักเบี้ยซีฟู้ดนะครับจานใหญ่ๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ